โปรเมียวแชมป์ LPGA ใบแรก เผยความรู้สึกพูดไม่ออก ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ กอล์ฟทัวร์ผสมรายการ ไอเอสพีเอส ฮันดะ เวิลด์ อินวิเตชันแนล ครับ ซึ่งเป็นการร่วมกันของ แอลพีจีเอ ทัวร์กับ Lady European Tour แข่งกันที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับ รอบสุดท้ายปรากฏว่าโปรเมียว ปาจรีย์ อนันต์นฤการ โปรสาวไทยมืออันดับที่ 88 ของโลก เก็บเพิ่มในรอบสุดท้ายครับอีก 3 อันเดอร์พาร์ สกอร์รวมมี 16 อันเดอร์พาร์ครับ ก็ไปเท่ากับเอมมา ทัลเล่ครับ เลยต้องไปเพลย์ออฟกันนะครับ ก่อนที่โปรเมียวครับจะเอาชนะโปรสาวอเมริกันได้ครับในการเพลย์ออฟรอบที่ 2 ในหลุมที่ 18 นะครับ โปรเมียวชนะไปได้ในการเพลย์ออฟนะครับ ทำให้โปรเมียว ปาจรีย์ครับนักกอล์ฟสาวไทยวัย 22 ปี คว้าแชมป์ LPGA เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นใบแรกในชีวิต พร้อมกับรับเงินรางวัลนะครับ 225,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,300,000 บาทครับ ปาจรีย์กลายเป็นนักกอล์ฟสาวไทยคนที่ 5 ที่คว้าแชมป์อาชีพใน LPGA ทัวร์ต่อจากเอริยา โมริยาจุฑานุกาล โปรจัสมินสุวรรณปุระ และแพตตี้ครับประพังกรทวัฒนกิจ ตอนนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีของโปรเมียวครับ เพราะก่อนหน้านี้ 2 รายการ สาวไทยวัย 22 ปีก็ทำอันดับติดท็อป 10 ของ Leaderboard ได้ ในรายการเมเจอร์เอวิยองแชมเปี้ยนชิพ โปรเมียวจบที่ 10 นะครับก่อนหน้านี้ แล้วก็อีกรายการครับในประเภททีมก็คือดาวเกตเล็กเบย์โปรเมียวครับก็จบอันดับที่ 3 ร่วมนะครับ ในเมเจอร์เอวิยองเนี่ยโปรเมียวจบที่ 10 ร่วม ส่วนดาวเกตเล็กเบย์เนี่ยจบอันดับที่ 3 ร่วมครับก็อย่างที่เรียนไปครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงฟอร์มดีที่สุดช่วงหนึ่งของโปรเมียวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลังจากคว้าแชมป์ LPGA ทัวร์ใบแรกในชีวิตครับ โปรเมียวกล่าวถึงความรู้สึกนะครับก็ให้สัมภาษณ์ในเพจของ LPGA ทัวร์นะครับใน Facebook นะฮะ โปรเมียวเนี่ยบอกว่าพูดไม่ออกเลย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือและเชื่อในตัวฉันตั้งแต่เริ่ม ฉันคงจะไม่ประสบความสำเร็จหากไม่มีพวกเขาครับ ขณะที่คนที่ทำผลงานได้ดีในรายการนี้ก็คือโปรจีนนะครับ อาฒยา ฐิติกุลอีกหนึ่งสาวไทยครับทำสกอร์รวม 13 อันเดอร์พาร์จบอันดับที่ 4 ในรายการนี้ครับ ก่อนลากันไปผมขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับซอสพริกจริง ซอสพริกของคนจริง ซอสพริกต้นตำรับศรีราชา ซอสพริกแท้ไม่ผสมแป้ง ไม่ใส่สารกันบูด ไม่เจือสี ไม่แต่งกลิ่น ขวดละ 89 บาท ส่งขั้นต่ำ 2 ขวด สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจซอสพริกจริง โทร 081-839-5424
สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ